อ่ะกราบสวัสดี ผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะฮะแล้วก็วันนี้มาอยู่กับเบ้นสไตล์เช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้เนี่ย มีเวลาว่างนิดหน่อยนะฮะก็เลยมา อัดคลิปให้กับลูกค้าใหม่ที่ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นเลยก็ได้นะฮะหาวิธีเป็นวิธีการหา เลข FB PAY นะฮะ ก็ FB PAY เนี่ยหายังไงมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราผูกบัตรครั้งแรกเท่านั้นนะฮะ หรืออาจจะเป็นแบบ เฟซ limit อื่นๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยเบนยกตัวอย่างเฟซ limit 1,600มา test ให้ดูกันนะฮะ เวลาที่เราผูกบัตรเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ถ้ามันจะให้เราตรวจสอบยืนยันนะฮะ มันจะหักเงินเราไปทั้งหมด1ดอลถามว่าจริงๆเนี่ยวิธีหาเนี่ยหายังไงอ่ะกดตรวจสอบเวลาเราผูกบัตรเสร็จปุ๊บเนี่ยเนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ อ่ะเนี่ยลูกค้าบางคนนะ แคปหน้านี้มาให้เบนดู แล้วก็ถามว่า ผูกบัตรเสร็จแล้วมันขึ้นอย่างนี้ค่ะต้องทำยังไงต่อคะคือวิธีเนี่ยพี่เขาอยู่ข้างหน้านะฮะอยากให้ลองอ่านกันสักนิดนึงเนาะแล้วก็ลองทำตามอันนี้ก่อนเนี่ยอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยวิธียืนยันหารหัสของคุณเนี่ยอันเนี้ยคือวิธีของเขาทั้งหมดเลยนะฮะ อ่ะแต่บางคนไม่เข้าใจบางคนไม่อ่าน ก็มาถามว่าตอบให้ไหมก็ตอบให้นะ <laughs> คือเราไม่อยากใจร้ายกับลูกค้านะก็เข้าใจว่า คนทำออนไลน์เนาะเขาอยากสำเร็จอย่างเงี้ย เราก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อนอะเมื่อก่อนเบนก็ไม่อ่านหรอก เมื่อก่อนเบนไม่อ่านเลย <laughs> ถามคนที่แบบ ที่เขา ทำมาก่อนเหมือนกันนะ อ่ะ วิธีหา รหัสอย่างแรกนะคะให้ดูเลขท้ายบัตร ว่าบัตรเราอันเนี้ย ไปผูกไว้กับเบอร์ไหน ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ Line BK มันก็จะหาง่าย ถ้าใช้ ธนาคาร สีม่วงอย่างเงี้ยมันก็จะหาง่ายเนาะ แต่ส่วนใหญ่อะเบนก็จะแนะนำแค่2ธนาคารนี้อีกอย่างหนึ่งก็ธนาคารน้ำเงินส้มก็ได้ นะอันนี้ให้ลองไปศึกษากันเอาเอง เนาะ วันนี้ อาจจะพูดติดๆขัดๆนะเพราะว่าวันนี้เราก็ด้นสดกันเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเราไปหา เลข FBB กัน ข้อ2นะค้นหาธุรกรรมที่มียอด1ดอลลาร์ที่มีคำว่า FB PAY อ่ะเดี๋ยวเบนเปิด ข้อความใน Line BK แป๊บหนึ่งนะ แต่ต้องยอมรับแหละ Line BK นี่เขาสุดจริงๆละแต่ไม่นานมานี้นะเพราะว่า ไม่นานมานี้นะมีลูกค้าเนี่ยเขามาบอกเบนว่า อะไรนะ เขามาบอกเป็นว่า ไปที่ธนาคารเนี่ย Line BK เนี่ยไม่ให้สมัครแล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะฮะ ก็ถ้าใครใช้ ยังใช้อยู่ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะแต่ถ้าใครที่แบบว่าเพิ่งจะเข้ามาสมัครก็ อาจจะทำไม่ได้แล้วก็ได้นะฮะ โอเค อย่างแรกเราไปที่ บัญชีที่มันตรงกับ ที่เราผูกไว้นะฮะ อ่ะอย่างแรกเราไปดูหน้าบัญชีที่เรา ผูกไว้กับเฟซตัวนี้นะฮะ กดไปที่ เนี่ย อันเนี้ยคือง่ายๆเลยเนาะลูกค้าเนาะ อันเนี้ยคือเห็นแบบจะๆเลยอะว่าแบบ FB PAY เราก็จะมาดูข้อที่ 3 ค้นหารหัส 4 หลักที่อยู่ตรงกลาง ของเลขธุรกรรม เนี่ยก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ เนาะ แล้วก็ส่วน x นี่คือรหัสของคุณ โอเค มันเป็นแบบไหนเขามีตัวอย่างมาให้ดูแล้วก็ อันนี้ก็ง่ายแล้วนะ โอเค เอา โอเค แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้า แค่นี้เลยเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะ แล้วก็เราก็กดตรวจสอบปุ๊บ แล้วมันก็จะไม่แดงแล้ว มันก็จะไม่ขึ้นระบบตรวจสอบยืนยันแล้ว ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรให้แนะนำให้กด refresh ทุกครั้งนะคะ เพราะว่า เผื่อแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันเอ๋ออะ มันชอบเอ๋ออะ มันก็พูดยากนิดนึงเนาะ เกี่ยวกับพวกระบบเฟซเขาเนี่ย เดี๋ยวเราไปเช็ค limit กันต่อนะ อาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงนะลูกค้า เพราะว่าเบนนี่ด้นสดทุกคลิปนะ ไม่มีสคริปต์จดไว้เลย วิธีเช็ค limit อันนี้ก็รวมไปเลยแล้วกัน วิธีเช็ค limit เนี่ย ไปที่ตัวจัดการโฆษณานะ แล้วก็กดสร้าง โทษทีนะ กดสร้าง เราจะ test ยังไงก็ได้ ให้มันอยู่หน้าที่เราตั้งแคมเปญนะ เนี่ย มาหน้านี้ปุ๊บ เลื่อนลงมา การ มันเลื่อนลงมาใช้ช่องล่างสุดเหมือนตอนที่เราคลิกอัดงบอะ เนี่ย แต่เนี่ยเบนเพิ่งเปลี่ยนสกุลเงินไป ไม่รู้มันจะ ได้กี่ อันนี้ได้แค่50 ดอลนะ ได้แค่50 ดอล แล้วแต่วัน แล้วแต่เฟซวันจะปรับด้วยนะ บางวันก็ ก็คือมันคือมันขึ้นไปถึงแบบ ปวด limit บ้างไปถึงแบบ 8,000 บ้าง 1,500 ดอลมาก ตอนนี้บัญชีที่ขายดีที่สุดนะ จะเป็น 1,500 ดอล นะ ก็ขายดีมาก ขาดตลาดบ่อยมาก แล้วก็คือบางทีเนี่ยเบนซ์อะใครที่ทักมาในไลน์อย่างเงี้ยเบนซ์อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะเพราะว่าคือส่วนตัวเบนก็ต้องทำงานตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ต้องมานั่งตอบลูกค้าเบนไม่ได้มีแอดมินคอยตอบนะเป็นตัวเบนเองที่ตอบอยู่ในแชทนะ โอเค แล้วก็เรื่อง เพจอย่างเงี้ยใครที่สนใจสั่งซื้อเพจ แนะนำให้สั่งเข้ามาก่อนนะ เพราะว่าเพจเนี่ยคือมันขายดีมาก ขายดีกว่าเฟซอีก <laughs> คือว่าบางคนนี่บอกว่าบัญชีโดนปิดบ่อยใช่ไหมเฟซเนี่ยไอตัวเพจเนี่ยมันโดนปิดง่ายกว่าอีกนะ โอเค แต่ถ้าใครอยากสั่งซื้อก็มาสอบถามมันก่อนได้ ยิ่งซื้อเยอะเรายิ่งลดยิ่งแถมนะฮะ แต่ว่า เราก็ต้องดูระยะประกันของแต่ละเฟซด้วยสำหรับลูกค้าที่จะต้องการเคลมนะฮะ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย ถ้ามันมีFacebook เนี่ยอัปเดตอะไรเนี่ย เดี๋ยวเบนอะจะมาพยายามมาอัปเดตในช่องชุมชนของ ช่องเบ้นสไตล์ช่องนี้นะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยกด ติดตามไปด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะมาแชร์แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆกันเนาะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย